ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเรียกไรเกอร์มาดิ ขับฮอหนีไปแล้วอะ คนที่ขับฮออะ มึงเรียกยังเนี่ย
ทวิตแล้วครับลุงทวิตแล้ว
รัวๆดิรัวๆเลยฝัดไปเลย มาละมาละ ยังไงอะครับเรื่องฮออะ
แรมซี่อยู่ไหมครับ เดี๋ยวรอ
คุยกับคนนี้เลยก็ได้คนนี้ถือฮอ
ยังไงครับเรื่องฮอ
หมายถึงยังไงครับ
ที่เราสัญญากันไว้อะ
ไม่ขายครับผม
ไม่ขายใช่ไหม
ใช่ครับไม่ขาย
โอเคโอเค
คุณไว้ใช้สองลำเลยเหรอ
ใช่ครับใช่เหมือนตอนนี้ มีคนขับฮอได้สองลำเลยครับ
ไม่เป็นไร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 
โอเคครับ
ไม่เป็นไร จะได้รู้ว่าพวกเคียเนี่ย มันแบบไม่มีคำสัญญาเคียอะไรทั้งนั้นเว้ย แค่จำมันไว้แค่นั้นเอง เก็บไว้ก่อน แค่จำมันไว้หลังจากนี้คือมึงไม่ต้องมีความช่วยเหลืออะไรกับพวกกูอะ เอาง่ายว่าสัญญาใจกับพวกเคียเนี่ยทำเคียอะไรไม่ได้เว้ยแค่นั้นเอง ใช่พวกสัญญาอะไรมันพวกนี้ถ้าสัญญาอะไรกันแล้วคือไม่มีใครเคยแบบไม่ไอ้นี่รักมีแต่คนรักษาสัญญานะคนที่เคยสัญญากับผมอะมีแต่พวกเคียเนี้ย ไม่รักษาสัญญาเว้ย ขนาดพวกไอบอลน่ะพวกไอบอลไอบอลกวนตีนหรือว่าเฮียอะไรขนาดไหนอะไอบอลแม่งรักษาสัญญาตลอดนะผมบอกให้ ไม่ได้บอกโบหรอกเว้ยผมว่ามันคือคนเว้ยมันคือพวกนี้เองอะไม่มันไม่เกี่ยวกับมองโบหรือมองไม่โบหรอก ไม่เกี่ยวหรอก เมื่อของตกมาอยู่ถึงเขาแล้วอะ มันไอ้นี่แล้วครับ เหมือนเขาได้ไปแล้วอะไม่จำเป็นอะอะไรประมาณเนี้ย เฮ้ย